มหาวิทยาลัยมหิดลประกาศผลรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานแถลงข่าวประกาศผลรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดล ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมอาคารสตางค์มงคลสุข คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลพญาไท ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลคัดเลือกจากผลงานของคณาจารย์ นักวิชาการที่เป็นประโยชน์ต่อวงการวิชาการ และประชาชน โดยผู้ได้รับการคัดเลือกจะเข้ารับพระราชทานรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดลปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยมหิดล ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายา
อีกสองสาขาสำคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องสาขาการให้บริการ กับ สาขาความเป็นครูซึ่งมีความสำคัญมากในเชิงการสาขาการให้บริการเนี่ยเนื่องจากมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีการให้บริการอยู่มากมายนะฮะทางบริการทางวิชาการบริการการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลต่างๆผู้ที่รับรางวัลด้านนี้ก็เป็นผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่าได้ทำให้เกิดการบริการที่เป็นประโยชน์กับประชาชน จำนวนมากมายนะครับส่วนสาขาความเป็นครูเนี่ยเนื่องจากมหาลัยมหิดลเนี่ย มีนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัย ประมาณ สามหมื่นสี่พัน คน เราผลิตบุคลากรในสาขาวิชาต่างๆออกไปรับใช้คนทั่วประเทศเพราะฉะนั้น ใน รางวัลของสาขาความเป็นครูเนี่ยคือผู้ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ให้เห็นชัดเจนว่าได้มีความทุ่มเทอบรมสั่งสอนลูกศิษย์แล้วก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้กับ นักศึกษาในด้านต่างๆก็ขอเรียนเชิญได้พบกับผู้รับรางวัลทั้งห้าท่านนะครับ
อาจารย์ชื่อ ชุติมาโคหาการนะคะอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยที่มอบรางวัลนี้ให้นะคะ สาขาความเป็นครูนะคะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็แล้วก็คิดว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะทั้งกับตัวเองแล้วก็แล้วก็ ครอบครัวนะคะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้อาจารย์เนี่ย ทำการเรียนการสอนแล้วก็งานวิจัยต่อไปค่ะเพราะว่าคิดว่า งานวิจัยที่ทางมหาวิทยาลัยเน้นเนี่ยจะจะขับเคลื่อนไม่ได้เลยถ้ามีความรู้พื้นฐานที่ที่ที่สมบูรณ์แล้วก็แล้วก็แน่นนะคะก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ผมอาจารย์ดรนายแพทย์พรนพ นัยเนตรนะครับ จากภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ส่วนตัวก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ ที่ได้รับรางวัล มหาวิทยาลัยมหิดลสาขาความเป็นครูในครั้งนี้นะครับ ก็ตัวเองตั้งแต่เริ่มมาเป็นครูแพทย์เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า ก็รู้สึกว่าอยากจะสอน สอนนักศึกษาให้นักศึกษาเนี่ยมีความสุขนะครับ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งคุณธรรมนะครับ ก็ ส่วนตัวก็ทำแบบนั้นมาตลอดนะครับ แล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษาแล้วก็ประเทศในอนาคตเพื่อเวลาเรามีได้นักศึกษาที่จบไปนะครับ ก็อีกอันนึงที่รู้สึกภาคภูมิใจมากเพราะว่าดูจากรายชื่อของ ท่านอาจารย์ที่เคยได้รับรางวัลของมหาวิทยาลัยมหิดลก่อนหน้านี้ทุกท่านเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นปูชนียาจารย์ที่ผมก็เคารพรักมากนะครับ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาถึงจุดนี้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ จิติมา ธิตวัฒน์ค่ะ อยู่ภาควิชา อายุรศาสตร์เขตร้อน คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยนะคะ ที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้ รู้สึกมีความภาคภูมิใจ แล้วก็คิดว่าจะเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ ผลงานที่ได้รับก็คือเรื่องของการออกแบบและผลิตสื่อออนไลน์นะคะ โดยใช้วิดีโอ ซึ่งการผลิตสื่อออนไลน์แบบนี้เนี่ย มันทำให้นักศึกษาได้สามารถเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา เรียนรู้ซ้ำๆกะซ้ำได้อีก เปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ก็ทำให้การศึกษาเปิดกว้างสำหรับทุกคนค่ะ ก็ Open for all ค่ะ
ผมชื่อนาวินหอทองคำนะครับ เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาจุลชีวะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภาคภูมิใจอย่างมากนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่ได้เล็งเห็นนะครับถึงความสำคัญของงานบริการทางการแพทย์นะครับแล้วรวมถึงการบริการทางวิชาการด้วย ส่วนผลงานที่ผมได้รับเนี่ยจะเป็นทางด้านงานบริการวิชาการแล้วก็ทางงานบริการทางการแพทย์นะครับโดยส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่างานบริการทางการแพทย์นะมันจะเป็นเกี่ยวกับห้องกับห้องปฏิบัติการส่วนใหญ่จะอยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับตอนที่เราอยู่เบื้องหลังหรือเราเราต้องการที่จำแนกเชื้อเนี่ยตอนนั้นเราไม่ได้ต้องการที่ว่าเอ้ยเราต้องการคนที่มีชื่อเสียงได้มีชื่อเสียงหรือรับรางวัลอะไรเลยนะฮะเรามีความสุขตรงที่ว่าเราสามารถจำแนกเชื้อได้แล้วก็ช่วยคนไข้ได้นั้นถือว่าเรามีความสุขที่สุดนะครับแล้วประการอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถถ่ายทอดความรู้ของเราเนี่ยให้กับพวกตามบุคลากรทางการแพทย์ต่างๆนะครับเพื่ออันนั้นก็เป็นงานบริการทางวิชาการที่รู้สึกว่าได้ผลที่คุ้มค่ามากครับ
ครับสวัสดีครับผมดรณพลอนุตรางกูลนะครับหัวหน้าศูนย์วิจัยและบริการวิชาการโครงการจัดตั้งวิทยาเขตนครสวรรค์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับตำแหน่งผมเป็นตำแหน่งสายสนับสนุนครับนักวิชาการสิ่งแวดล้อมครับก็รู้สึกภูมิใจและดีใจมากๆนะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับแล้วก็ปลาบปลื้มมากๆที่เป็นส่วนหนึ่งในการรับใช้ชุมชนและสังคมและเห็น เห็นพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่วันนี้จากที่เขาอยู่ในสถานะผู้บุกรุกวันนี้เขาได้ใบเช่า มีสิทธิทำกินถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และมีการแบ่งปันเรื่องของการการใช้ทรัพยากรในการใช้น้ำ ลดข้อขัดแย้งระหว่างอาชีพต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่บึงบรเพชรนะครับ และรวมถึงการต่อยอดการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะเราจะมีเรามีการวาง master plan ในเรื่องของบึงบรเพชรแซนด์บ็อกซ์ไว้เรียบร้อยแล้ว และเราจะขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับทางพื้นที่บึงบรเพชรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคประชาชนหรือผู้บริหารระดับจังหวัด วันนี้เขาเลือก เลือกมหาลัยมหิดลและยอมรับมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ในการที่จะให้ไปช่วยเหลือในการเป็นที่พึ่งในการขับเคลื่อนสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ก็จะเห็นว่าผู้ที่รับรางวัลมหาลัยมหิดลทุกท่านเนี่ยมีผลงานซึ่งเป็นผลงานเชิงประจักษ์ แล้วก็ทำให้เกิด เอ่อ impact ต่อสุขภาวะของประชาชน คนไทย ทำให้มีการพัฒนาสุขภาวะในด้านต่างๆ รวมทั้งสนับสนุนในการผลิตบุคลากรที่สำคัญออกไปเป็นกำลังของประเทศในการช่วยเหลือประชาชน ในทุกๆด้าน ก็ มหาวิทยาลัยมหิดลก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ การมอบรางวัลมหาลัยมหิดลในครั้งนี้ แล้วก็ผู้ที่รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ใน มหาในมหิดลสิทธาคารนะครับ ในวันที่ แปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ